แห่งนี้เรียนเชิญครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108แชร์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนยางนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นนะครับในงานบุญบั้งไฟประจำปี 2568 เย้
ครับและในโอกาสนี้
เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟของตำบลนี้อำเภอนี้นะครับ
เรียนเชิญท่าน
ซึ่งได้ทราบว่า
อำนาจสมศรีประธานสภาวัฒนธรรมตำบลโคกสะอาด
นี่เป็นปีแรกๆเป็นหนึ่งในไม่กี่ปีที่มีการ
กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
และท่านผู้มีเกียรติเรียนเชิญครับ
ประกว ดขบวนแห่แล้วก็ประกวดบั้งไฟด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็คือ
ขออนุญาตขยับสแตนเข้ามาด้านหน้าอีกนิดนึงครับ
วันพรุ่งนี้วันที่ 16
ท่าน
ไม่วันพรุ่งนี้วันที่ 17
เข้ามา ใกล้กับกองอีกนิดนึงครับ
พฤษภาคม 2568 นะครับ
เชิญครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นปีแรกหรือหนึ่งในไม่กี่ปีที่มีการประกวด ในระดับตำบลนะ แล้วก็ตอนนี้ ด้านบนเวทีก็กำลังมีพิธีการกันอยู่นะครับมีส
ครับเพื่อกระชับเวลาและก็
ส สมศักดิ์บุญประชมแล้วก็นายอำเภอน้ำขุ่นซึ่งเราไม่คุ้นหน้าเพราะว่าเราเป็นคนอำเภอน้ำยืนนะฮะ
ให้ทุกท่านไม่ ร้อนจนเกินไปครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวรายงานครับ
ระหว่างนี้เราจะให้ดูแบบขบวนแห่เพราะว่าตอนที่เขาลำอ่ะเราก็จะ ไม่ได้มาถ่ายนะครับเพราะว่าเราขี้เกียจ <laughs> ประมาณนี้นะฮะก็ก่อนหน้านี้เขา
เรียน ท่าน สมศักดิ์บุญประยง
แข่งกันเป็นแบบ เฉพาะบ้านโนนยางซึ่งจะแบ่งเป็นคุ้มนั้นคุ้มนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าปีนี้คือเขาแข่งทั้งตำบลเลย
สมา ชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี กระผม นายอำนาจสมศรีกำนันตำบลโคกสะอาด
ทั้งตำบลโคกสะอาดคือมารวมกันที่
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง
บ้านโนนยางแห่งนี้นะครับ
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
อันนี้จะเป็นบั้งไฟสวยงาม คือไม่สามารถจุดได้จริงนะเพราะว่าไม่มีใคร
โครงการ จัด งานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลโคกสะอาด
ทำบั้งไฟที่แบบ มีน้ำหนักมากขนาดนี้แล้วก็ตกแต่งสวยงามขนาดนี้แล้วเอาไปจุดนะเขาทำพอเป็นพิธีเฉยๆมาประกอบขบวนแห่
ประจำปี 2568 กระผม ขอกล่าวรายงาน รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลโคกสะอาด
นะฮะ ประมาณนี้
ดังต่อไปนี้ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
ก็ก่อนหน้านี้
และขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่สืบ
หมายถึงก่อนช่วงเวลานี้นะครับ เขา มีการ
ต่อไป
หมอลำเขามีการบรรเลงกันอยู่ด้านบนเวทีนะแล้วก
2 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรและ ขอกำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการดลบันดาลให้ฟ้าฝน
มันน่าจะถึงช่วงเวลาที่
ถูกต้อง ตามฤดูกาล
เหมาะสมแก่การ
3 เพื่อให้ชุมชนและบุคคลได้แสดงออกถึงการละเล่นพื้นเมือง
เข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับก็คือ บ่าย 2อีก 20 นาทีบ่าย 2เขาก็เลยตัดเข้าสู่
และเป็นการแสดงออกถึงการ วัฒนธรรม
ช่วงพิธีการเลย <laughs> เราเองก็ยังไม่ได้มามั่วหน้าห้านเลย
ของ หมู่บ้าน และก็วัฒนธรรมประเพณีของชุมชน
นะประมาณนี้นะ
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
แล้วก็ ส่วนการจุดเนี่ย ในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้มาเก็บภาพให้ชมนะครับแต่
4 เพื่อให้ชุมชนได้ตระหนักถึงความรัก สามัคคี ในชุมชน
ก็เอาเป็นว่าเฉพาะวันแห่แล้วกันเดี๋ยวเราจะใส่
ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วม ยั่งยืน
ใส่รายละเอียดไว้ในคลิปนะครับ อันนี้สถานที่เดิน พาเดินดูสถานที่ซึ่งก็คือโรงเรียนบ้านโนนยางนะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสก็คือสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงม.3 เลย นะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ แก๊งของเรา <laughs> โต๊ะของเรา <laughs> โต๊ะ VIP เคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นซาเล้งนะ ในปีนี้มาคนเดียว <laughs> เย้
เอาผัวหน่อยเท่าเนี้ยเอาผัวเท่าหน่อย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไม่ได้มาถ่ายพรุ่งนี้แล้ว วันนี้ก็ถ่ายให้ดูให้แบบเต็มที่นะครับ อันนี้เขาบอกการแสดงชุดที่หนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันมีอีกชุดก่อนหน้านี้เป็นแบบฟ้อนเล็บอะไรเงี้ย ซึ่งก็ เป็นชุดที่ศูนย์เหรอหรือยังไงไม่รู้ <laughs> พอ20 วิ บ้านนี่ยังนี่ โนนย่าง บันย่างบันน้ำย่าง บอหมายถึงว่าที่กำลังล่ำอยู่นี่ไหม เบิร์ดแล้ววะ หลังๆมานี่จะถ่ายทอดความจอยจากมุมที่ตัวเองนั่งนะฮะ <laughs> ไม่วิ่งไปแล้วขี้เกียจเมาด้วย <laughs> เฮ้เฮ้บ้านเหียงบูจักเป็นบ้านเหียงบ้านเหียงครับนี่บ้านเหียงนี่
โนนสง่าค่ะ
ฮะ
โนนสง่าค่ะ
โนนสง่าครับผม ตำบลโคสาด้วยกัน โอเค อันนี้เก๋แบบว่าประยุกต์ประยุกต์เวอร์ประยุกต์เวอร์อ้าวจบ <laughs> ประยุกต์ประยุกต์ ประยุกต์กว่าอันนี้ส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัวประยุกต์กว่า ฟ้อนเล็บนะครับ เพราะว่ามันสนุกสนานอ่ะ มัน enjoy คนดูมัน enjoy อันนี้บ้านอะไรก็ไม่รู้ เออนั่นแหละ <laughs> มีก่อนที่นางรำจะขึ้นมามีนักร้องด้วยนะ มีนักร้องด้วยนะ มีพลุควันพลุอะไรด้วยนะฮะ เออ ถ่ายไม่ทันเล่นเกมอยู่ขออภัย บ้านยังบูเออ
เอาไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนละกล่อมเสียงสูง
ให้ airtime นิดนึงเพราะว่าอันนี้มีนักร้องมาด้วยนะฮะ
ตุงลุงตุงอะไรล่ะแต่รุ่งตุงเสียงแคนละกล่อมเสียงซออ่อนแล้วออกอีแล้วออกมาเด้อมาซอยกันก่อน
ซึ่ง เขาก็คงไม่ได้ห้ามเนาะ ว่ามีนักร้องได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จัดนักร้องมาเลยจ้า
อีสานน้อง
อันนี้สุดท้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเป็นเจ้าภาพนะ คือชุมชนบ้านโนนยาง ทำไมต้องมีคำว่าชุมชนด้วย ก็เป็นบ้านโนนยางไปเลยได้ไหม คือสื่อมวลชนเยอะมาก ดังนั้นเนี่ย เวลาจะเข้าไปถ่ายนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ให้แอร์ไทม์เยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นเจ้าภาพนะฮะ บ้านโนนยางครับผม เย้ นี่มีโดรนด้วย
กันตรึมเจีย เอาแดดอยู่ซับ มันจังอ้อยจับเตกันตรึมเจีย มุนกันตรึมนังจับ มาเรียมได้เตียงดับสำลี เอ้ย มาเรียมได้เตียงดับสำลี បានមករំជុំគ្នា សូមឲ្យឈោកជាអាយុវែង
ขอโทษครับ มันทำไมไม่ตรงกัน ยิ้มนะครับ ยิ้มนะครับ ยิ้ม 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 ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มค่ะ สวยค่ะ
นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ เอ้า ผู้ใดมีหยังใส่เลย บ่ต้องเกรงใจ
กล้องนี้ครับ กล้องนี้ครับ บ๊ายบายได้ครับ ยิ้มได้ครับ
จะไม่ม่วนแท้นอ ทุกท่านแสดงความนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ตอนนี้มีผู้บันทึกอยู่นะครับ ว่าตำบลโคกสะอาดเรานะครับ มีคน
17.00 น. นะครับ งานบั้งไฟ แห่บั้งไฟ ที่ตำบลโคกสะอาด จัดขึ้นที่โรงเรียนโนนยางนะ จบลงนะครับ จบลงแล้ว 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 โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะฮะ
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับ จริงๆ เรามีเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสที่จะต้องแก้อยู่นะ ก็คือกุญแจรถหายนะครับ หายแบบสองคันเลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็มันเป็นปัญหาของเรานะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะคือ แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกหรือหลายๆปีก็ไม่แน่ใจอย่างที่บอกนะเพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ของการที่ มีการรวบรวม <coughs> มีการแบบประกวดในระดับตำบลอะไรเงี้ยตำบลโคกสะอาดใช่ปะ อ่าฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันต้องจบลงที่กี่โมงนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ17 เอ้ย 18.07 นะครับก็คือเขาจบแล้วเขาจบก่อนหน้านี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงละมั้งซึ่งก็โอเค นะฮะ ก็โอเคแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้โวยวายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะซึ่งคลิปนี้เป็นเพียงคลิปที่นำเสนอในส่วนของขบวนแห่ ไม่ได้เกี่ยวกับการแบบจุดกับการ จุดน่ะ จุดบั้งไฟจริงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือขบวนแห่ก็คือบั้งไฟที่ ตกแต่งมาให้มันสวยงามแล้วก็ ขบวนนางรำ ที่สวยงามอะไรเงี้ยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับเหมือนเดิมชอบไลค์ครับใช่แชร์แคร์ซับครับไว้พบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นฟีลแบบเมาๆ